สวัสดีครับผมพอดีมี เอฟ ซี ถามเข้ามาเกี่ยวกับการชาร์จแบตเครื่องตัดหญ้าไร้สาย แล้วก็เลื่อยยนต์ไฟฟ้าไร้สายพวกเนี้ย น่าจะอยู่ไร่อยู่สวนนะครับ แล้วก็อาจจะไม่มีไฟฟ้าใช้หรือมีไฟฟ้าอยู่แล้วอยากใช้ระบบโซลาร์เซลล์ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะนำชุดโซลาร์เซลล์ที่มีอยู่ที่ผมใช้อยู่จริงนะครับ เป็นชุดที่ประกอบขึ้นเองราคาประหยัดนะครับ ใช้งานได้จริง ถอดมาแล้วก็ประกอบใช้งานใหม่ให้ดูแบบละเอียดเลย ก็คือทุกจุดตั้งแต่อุปกรณ์กระทั่งใช้งานจริง กับทั้งไฟ ดี ซี แล้วก็ไฟ เอ ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์ โดยใช้อุปกรณ์หลักๆ ดังนี้ครับ หนึ่งเลยครับ แผงโซลาร์เซลล์ ขนาดไหนก็ได้ แต่ที่ผมใช้เป็นแผง สิบแปด โวลต์ หกสิบ วัตต์ แผงเล็กๆเองก็เตรียมมา ใครมีแผงที่สเปคสูงกว่านี้ยิ่งดีนะครับ อย่างที่สองครับ solar charger หรือว่า control charger ที่ผมใช้จะเป็น สิบสอง ถึง ยี่สิบสี่ โวลต์ auto นะครับ ตัวนี้ สามสิบ แอมป์ อย่างที่สามครับ แบตเตอรี่ ที่ผมใช้จะเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับ ตัวนี้ สิบสอง โวลต์ สิบหก แอมป์ ใครมีแบต แปด แอมป์ แบตรถมอเตอร์ไซค์ แบตเครื่องพ่นปุ๋ย ก็เอามาทดลองประกอบในคลิปนี้ได้เลยครับ อย่างที่สี่ครับ เบรกเกอร์ สอง ตัว ซึ่งจะเป็นเบรกเกอร์ฝั่งแผงโซลาร์เซลล์ แล้วก็เบรกเกอร์ฝั่งแบตเตอรี่ ผมใช้ สิบหก แอมป์ นะครับ เสร็จแล้วครับ ก็ต่อสายที่จะต่อแผงไว้ที่เบรกเกอร์นะครับ เบรกเกอร์ใช้ สอง ตัวนะ เบรกเกอร์แผงตัวหนึ่ง เบรกเกอร์แบตตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งใน charger เนี่ยเขาจะมีระบุขั้วบวกขั้วลบ ทั้งของแผงแล้วก็ของแบตเตอรี่ แล้วก็ของโหลดไว้เป็นที่เรียบร้อยต่อให้ถูกขั้วนะครับเสร็จแล้วก็ต่อสายบวกลบที่จะต่อเข้าแบตเตอรี่เนี่ยต่อรอไว้ที่เบรกเกอร์ เบรกเกอร์ที่ใช้เป็นเบรกเกอร์ สิบหก แอมป์นะครับ ต่อไว้รอให้ถูกขั้วเหมือนกันเสร็จแล้วก็ต่อขั้วบวกขั้วลบเข้าที่ charger นะครับ ซึ่ง charger ก็จะมีบวกลบต่อให้ถูกขั้วเพื่อให้ charger ทำงานก่อนนะครับ ตอนนี้แผงอย่าเพิ่งต่อเข้านะ ต่อแบตเตอรี่เข้าก่อนนะครับ เพื่อเป็นไฟเลี้ยงวงจร charger นะครับ ให้ charger ทำงานก่อน อ่านเปอร์เซ็นต์แบตก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็เปิดเบรกเกอร์แบตเตอรี่ครับ ตอนนี้ charger ทำงานนะครับ แบตเตอรี่อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดแปด โวลต์ ตอนนี้ยังไม่มีการชาร์จนะ เพราะว่าเรายังไม่ได้เปิดแผงครับ เสร็จแล้วก็ต่อสายแผงโซลาร์เซลล์ คือแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยเขาจะมีหัว เอ็ม ซี โฟร์ มานะครับ เราก็ประกอบหัว เอ็ม ซี โฟร์ แบบนี้ แบบที่ผมกำลังเสียบอยู่นี่แหละ หรือจะสั่งซื้อเป็นชุดที่เขาประกอบไว้แล้วก็ได้นะครับ ก็คือราคาไม่แพง หรือจะตัดออกแล้วก็ต่อตรงยังได้เลยนะนะครับ ก็ต่อสายแผงโซลาร์เซลล์เข้าเบรกเกอร์ครับ เสร็จแล้วก็เปิดเบรกเกอร์ เอาไฟจากแผงเข้ามา ใน solar charger ก็จะแสดงสถานะกำลังชาร์จ จะมีรูปแผงโซลาร์เซลล์นะครับ มีลูกศรกระพริบนะ นี่คือแผงกำลังชาร์จเข้าแบตเตอรี่เราต่อถูกต้องแล้ว แค่นี้จบเลย มันทำอะไรได้บ้าง ก็คือชาร์จมือถือครับ แค่นี้ชาร์จมือถือได้แล้วนะครับ ส่วนช่องโหลดตรงนี้เขาจะมีขั้วบวกลบนะครับ ตัวนี้ใช้กับหลอดไฟ ดี ซี พัดลม ดี ซี นะครับ แต่โวลต์เนี่ยอยู่ที่ ห้า โวลต์ สอง แอมป์นะ ไม่ใช่เอาพัดลมตัวใหญ่ๆ ดี ซี ไปเปิดนะครับ ตัวนี้สำหรับโหลด ดี ซี ที่เป็นหลอดไฟ แล้วก็ปั๊มตัวเล็กๆนะครับ ปั๊ม ดี ซี นะ พัดลมระบายอากาศ พัดลมระบายความร้อนพวกนี้ที่เป็นของ ดี ซี ใช้ได้เลย ในคลิปนี้ผมใช้กับหลอด แอล อี ดี ดี ซี หก วัตต์ก็สว่างใช้ได้เลย ใช้แสงสว่างได้แล้ว ชาร์จมือถือได้แล้วนะครับ แค่นี้ แต่ถ้าเราอยากใช้ไฟบ้านไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ล่ะ เราจะทำยังไง ต้องมีอุปกรณ์เพิ่มอีกตัวหนึ่งครับ ก็คือ อินเวอร์เตอร์ ตัวนี้เลยนะครับ ที่ผมใช้ตัวนี้ พัน วัตต์นะครับ สิบสอง โวลต์ พัน วัตต์ ก่อนต่ออินเวอร์เตอร์ เราต้องปิดเบรกเกอร์แผงก่อน เสร็จแล้วก็มาปิดเบรกเกอร์แบตนะครับ ปิดแผงก่อน แล้วก็ปิดแบต แล้วก็ต่ออินเวอร์เตอร์เข้าไป สายบวกลบต่อให้ถูก เขามีระบุไว้ชัดเจนนะครับ ก็คือถ้าเราซื้ออินเวอร์เตอร์เนี่ย เขาจะมีสายแถมมาด้วยที่ผมกำลังต่ออยู่นี่แหละเราก็เอาไปต่อกับขั้วแบตเตอรี่นะครับ ด้านฝั่งเข้าก็ได้ หรือด้านฝั่งออกก็ได้นะครับ ของแบตเตอรี่นะ เดี๋ยวขั้นตอนการทำงานของอุปกรณ์แต่ละตัวเนี่ย ผมจะเล่าให้ฟังในตอนหลังนะครับ เสร็จแล้วพอต่อเสร็จเราก็เปิดเบรกเกอร์แบตเตอรี่ก่อน จากนั้นก็เปิดเบรกเกอร์แผงนะครับ เปิดสวิตช์ที่อินเวอร์เตอร์ อินเวอร์เตอร์ทำงานปกติครับ เสร็จแล้วก็ต่อปลั๊กไฟเข้าไป ตอนนี้ผมวัดแรงดันได้ไฟอยู่ที่ สองร้อยสามสิบ โวลต์ เป็นไฟ เอ ซี ไฟบ้านเรานี่แหละนะครับ ก็เสียบหลอดไฟเข้าไปเป็นหลอดไฟ เอ ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์นั่นแหละ ก็ฉลุยครับ สว่าง แค่นี้แหละเราใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ได้แล้ว ถ้ามีอินเวอร์เตอร์นะครับ ตอนนี้ก็เปิดได้ทั้งไฟ ดี ซี และ เอ ซี แต่ไม่ได้รวมกันนะ ดี ซี ออกจากช่องโหลดนะครับ ส่วน เอ ซี ออกจากอินเวอร์เตอร์นะ เสร็จแล้วครับ ผมก็จะชาร์จแบต เลื่อยโซ่ไฟฟ้าตัวนี้นะครับ ก็ถอดออกมาแล้วก็ประกอบเข้าแท่นชาร์จตามปกติ ชาร์จได้ปกติเลยนะครับ อุปกรณ์มีแค่นี้เอง ชาร์จแบตคาดหัวแบตส่องไกลได้ด้วยนะครับ ซึ่งพวกนี้สามารถเสียบชาร์จได้เลย ไม่กินไฟเยอะ ไม่กินกระแสเยอะนะครับ มีแค่นี้ก็สามารถใช้ทั้งหลอดไฟ ดี ซี เอ ซี แล้วก็ชาร์จแบตไม่ว่าจะเป็นสว่านไร้สาย เลื่อยโซ่ไร้สาย หรือว่าเครื่องตัดหญ้าไร้สายนะครับ เพราะว่าพวกนี้ มันเป็นแบตลิเธียมไอออน ประมาณ ยี่สิบ โวลต์ สี่ แอมป์ประมาณนี้แหละนะครับ ก็มีแท่นชาร์จมาให้เราก็มาชาร์จกับช่องโหลดที่ออกจากอินเวอร์เตอร์ก็คือไฟบ้านเราธรรมดา สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เอ ซี นี่เอง ตอนนี้ก็อยู่ที่สถานะชาร์จเต็ม อันที่จริงมันเต็มแล้ว อันนี้ผมทดสอบให้ดูนะครับ สามารถชาร์จได้ ทีนี้ถ้าอยากเปิดพัดลม ไม่มีพัดลม ดี ซี ก็เอาพัดลมไฟบ้านเรานี่แหละ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เอ ซี เรานี่แหละมาเปิดเลย ก็ฉลุยครับ แบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ สิบหก แอมป์ เป็นลิเธียมไอออนนะครับที่ใช้ เปิดพัดลมและหลอดไฟ เอ ซี พร้อมกันยังได้เลยนะครับ อันนี้เป็นอุปกรณ์ไฟบ้านปกตินะ พัดลมหลอดไฟนะครับ ไม่ใช่อุปกรณ์ ดี ซี นะ ที่กำลังเปิดอยู่เนี่ย เพราะว่าอินเวอร์เตอร์แปลงไฟจาก ดี ซี เป็นไฟ เอ ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์นั่นเองครับ ซึ่งวิธีการและก็อุปกรณ์ทั้งหมดก็มีเพียงแค่นี้ครับ จบเลย สามารถต่อใช้งานเองได้ สั่งซื้ออุปกรณ์ มาต่อใช้งานเองได้เลย ทีนี้เรามาดูวิธีการทำงานกัน เริ่มจากแผงโซลาร์เซลล์ครับ แผงโซลาร์เซลล์มีหน้าที่เปลี่ยนแสงแดดให้เป็นพลังงานไฟฟ้าในรูปของไฟกระแสตรง หรือว่าไฟ ดี ซี ก็มาผ่านเบรกเกอร์ สิบหก แอมป์หรือไม่ผ่านก็ได้ เพราะว่ากระแสแค่ สอง แอมป์เองแผงขนาดนี้นะครับ ผ่านเบรกเกอร์มาเข้าที่ solar charger ครับ solar charger สิบสอง โวลต์ จากนั้นก็ออกจาก solar charger มาชาร์จลงแบตเตอรี่ครับ ส่วนอินเวอร์เตอร์ก็ดึงไฟจากแบตเตอรี่ไฟ สิบสอง โวลต์นี่แหละ ไปแปลงเป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์ออกมาทางช่องโหลด ตรงนี้ตรงปลั๊กไฟนี้เลยนะครับ ที่ผมเสียบไว้เนี่ย แค่นี้เองหลักการทำงาน แต่ที่สำคัญก็คืออย่าต่อผิดขั้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบรกเกอร์ หรือว่า solar charger หรือว่าแบตเตอรี่ หรือแม้กระทั่งอินเวอร์เตอร์ พยายามแยกสายให้ถูกนะครับ ทางที่ดีเนี่ยขั้วบวกควรใช้เป็นสีแดงเหมือนที่ผมต่อให้ดูในคลิปนี้นะครับ ส่วนขั้วลบให้ใช้สีอื่น สีดำก็ได้ สีฟ้าก็ได้ เราจะไม่งงไม่สับสนนะครับ เพราะว่าถ้าต่อผิดขั้วเนี่ยหนึ่งละอุปกรณ์อาจจะเสียหายหรือว่าพังไปเลยนะครับ อย่างที่สองก็ให้ใช้เบรกเกอร์กั้นไปด้วย เพื่อเราจะได้ตรวจสอบว่ามันต่อถูกหรือยังค่อยเปิดเบรกเกอร์แค่นั้นเอง อุปกรณ์ทั้งหมดมีแค่นี้ครับ แต่ที่แนะนำคือถ้าจะซื้อแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยให้ซื้อ ร้อย วัตต์ขึ้นไปนะครับ สองร้อยห้าสิบ วัตต์ สามร้อยห้าสิบ วัตต์อะไรก็ได้ เพราะว่าถ้าเกิดเราอยากต่อยอดเปลี่ยนเพื่อให้ใช้งานได้นาน เราต้องมีแผงที่มีขนาดใหญ่ อย่างเช่น สามร้อยห้าสิบ วัตต์ สี่ร้อย วัตต์ ถึง หกร้อย วัตต์ก็ยังได้เลย แล้วก็แบตเตอรี่การจะใช้งานได้หลายชั่วโมงหรือไม่ สมมุติว่าถ้าเราเปิดพัดลมแบบนี้มันก็ขึ้นอยู่กับแบตเตอรี่นะครับ อุปกรณ์ชุดนี้ทั้งหมดเนี่ยจะใส่แบตเตอรี่ ห้าสิบ แอมป์ แปดสิบ แอมป์ หนึ่งร้อย แอมป์ก็ยังได้เลยนะครับ ถ้าอยากชาร์จให้เต็มไวก็ต้องเพิ่มขนาดแผง แต่ที่ผมประกอบให้ดูในชุดนี้ ก็คือใช้งานได้แล้วในชุดนอนนานอนสวนนะครับสำหรับชาร์จมือถือ ชาร์จแบตเครื่องตัดหญ้าไฟฟ้า หรือว่าเลื่อยโซ่ไฟฟ้า ชาร์จแบตส่องไกลพวกนี้ในตอนกลางวันก็เปิดพัดลมชิลๆสบายๆนะครับ ส่วนในตอนกลางคืนก็ชาร์จแบตให้เต็มเพื่อจะใช้ไฟในเวลากลางคืนก็ได้ ชาร์จมือถือตอนกลางคืนก็ได้ หลักการทำงานการประกอบอย่างง่ายๆ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ซึ่งอุปกรณ์ทั้งหมดผมจะใส่รายละเอียดไว้ให้ตรงคำอธิบายใต้คลิปนี้ หรือถ้าอยู่ใกล้ร้านค้าที่ขายอุปกรณ์โซลาร์เซลล์ก็ลองไปหาอุปกรณ์เหล่านี้มาประกอบใช้เองแบบง่ายๆ ตามที่ผมทำคลิปให้ดู หรือจะสั่งซื้อออนไลน์ก็มีขายทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็น Lazada Shopee ผมก็จะแปะลิงก์รายละเอียดของอุปกรณ์ทั้งหมดที่ใช้ในคลิปนี้ไว้ตรงคำอธิบายใต้คลิป ก็สามารถเข้าไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมอ่านรายละเอียดก่อนตัดสินใจได้เลย หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับหลายๆท่าน ถ้าไม่เข้าใจก็ลองดูซ้ำหรือไม่ก็คอมเมนต์ถามได้ใต้คลิปนี้ ผมตอบทุกคำถามแน่นอน สวัสดีครับผม